รักเราไม่เท่ากัน ตอนที่ 9 ไม่ยอมแพ้ เหนื่อยชะมัดเลย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมเรียนไปได้สักพัก ผมรู้ว่าการเรียนใช้พลังงานไปเยอะ แต่ผมกลับต้องใช้เวลาหลังเลิกเรียนไปทำงานพิเศษต่อ กลับเข้าหอพักก็ใกล้เวลาปิดหอ พอมาถึงกลับต้องมาเจอคนที่อยู่ในห้อง ที่พอเห็นแล้วยิ่งให้ผมนั้นเหนื่อยหนักขึ้นไปอีก อย่างที่รู้ว่าหลังจากเหตุการณ์วันนั้น ผมก็ตัดความสัมพันธ์ทุกอย่างไปจากพร้อม ผมไม่คิดหันกลับไปมอง หรือพูดคุยเหมือนแต่ก่อน และมองมันเป็นแค่คนคนหนึ่งที่อยู่ร่วมกัน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพร้อมจะทำเช่นเดียวกัน เพราะอีกฝ่ายยังคงมองผมไม่ต่างไปจากเดิม อ้าว กลับมาแล้วเหรอ เสียงรับทักของพร้อมทำให้ผมนั้นทำเพียงแค่หันไปมอง ซึ่งผมก็ไม่คิดตอบโต้อะไร นอกจากเอากระเป๋าไปเก็บ และหยิบผ้าเช็ดตัวขึ้นมาพาดบ่าเพื่อออกไปอาบน้ำ เซฟ ถึงมึงจะมองกูเป็นอากาศอะ แต่กูอะไม่ยอมแพ้หรอกนะ เสียงตะโกนที่ตามหลังของพร้อมทำผมนั้นถึงกับชะงักฝีเท้า แต่ถึงอย่างนั้น ผมกลับไม่คิดหันกลับไปมอง และเดินเข้าห้องน้ำ ถ้าเหมือนกับว่ามันนั้นไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้ผมตัดใจเรื่องนี้ได้แล้ว ทั้งยังเดินหน้าต่อไปได้ไกลแล้วด้วย ดังนั้นผมไม่คิดจะหันกลับไปมองอดีตที่แสนเจ็บปวดนั้นอีกเด็ดขาด กว่าหัวจะถึงหมอนก็ปาเข้าไปเกือบเที่ยงคืน ส่วนสาเหตุนั้นก็มาจากที่ผมต้องใช้เวลาที่เหลือทำรายงานและงานต่างๆที่อาจารย์สั่งมา และพอได้นอน ผมก็แทบจะหลับไปทันทีด้วยความเพลีย ชีวิตของผมนั้นวนลูปไปแบบนี้ทุกวัน จนกระทั่งมาถึงวันที่ผมรู้สึกว่ามันเกินขีดสุดความสามารถของตัวเอง เซฟ มึงโอเคไหมอ่ะ ผมในตอนนี้คือนอนฟุบไปกับโต๊ะเรียบร้อย แถมสภาพตอนนี้ของผมเองกระดูกแทบไม่ได้ หน้าซีด หนาวสั่น แถมยังรู้สึกอ่อนเพลียแบบสุดๆ ซึ่งทำให้ผมรู้ว่าตอนนี้ตัวเองกำลังไม่สบายไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังเงยหน้าขึ้นไปมองเพื่อน และตอบกลับไปด้วยสีหน้าปกติ โอเคสิ ก่อนตอบอ่ะ ดูสภาพตัวเองก่อนไหม เพื่อนๆต่างส่ายหน้ากับสิ่งที่เห็น ไอ้ฟิล นั่นพี่เจมส์นี่หว่า เรียกมาเลย ให้เขามาดูเซฟมันหน่อย ฟิลรีบหันไปตามที่เพื่อนบอก และพอเห็นเป้าหมายก็รีบตรงไปก่อนที่ผมนั้นจะได้ยินเสียงใครบางคนเดินกลับเข้ามา และพอเงยขึ้นไปมองก็เห็นเจมส์กำลังมองผมด้วยความเป็นห่วง มือของมันยกขึ้นมาทาบหน้าผากของผมทันที โห ร้อนจี นี่มึงกินยาหรือยังวะเซฟ ไม่ต้องกินหรอก เดี๋ยวก็หายอ่ะ ผมตอบ พลางพยุงตัวให้กลับมานั่ง หายกับผีนะสิไข้มึงสูงขนาดเนี้ยลุกเลยเดี๋ยวกูพาไปหาหมอ เจมส์ที่เข้ามาพยุงแต่ผมกลับยอมให้อีกฝ่ายไปทำแบบนั้น เดี๋ยวเราไปซื้อยากินเอง อย่าดื้อได้ไหมเซฟเดี๋ยวกูพาไป แล้วก็ไม่ต้องห่วงค่าใช้จ่ายด้วยนะเดี๋ยวกูจัดการให้ ไปเลยลุกเดี๋ยวนี้ ทีแรกผมก็ไม่ยอมลุกแต่พออีกฝ่ายทำทีจะเข้ามาอุ้มผมเลยต้องยอมและเดินไปยังรถที่จอดอยู่ไม่ไกล แต่ไม่ทันที่ผมได้ขึ้นรถก็มีใครบางคนวิ่งตรงมาหาพวกเรา แต่สายตาของคนที่มาใหม่นั้นกลับมองผมแค่คนเดียว เซฟเป็นไงบ้าง มึงมาได้ไงวะพร้อม คณะมึงอ่ะอยู่อีกทางนึงไม่ใช่เหรอ ผมเองก็คิดแบบเดียวกับเจมส์เพราะคณะแพทย์กับคณะที่ผมเรียนอยู่นั้นอยู่คนละฟากของรั้วมหาลัย มีคนบอกกูว่าเซฟป่วยอ่ะเป็นไงบ้าง พร้อมหันมาถามแต่ผมกลับเมินคำพูดของมันและหันไปเปิดประตูรถเพื่อขึ้นมันแทน ซึ่งนั่นทำให้พร้อมทำเพียงแค่ยืนนิ่งอยู่กับที่ มึงกลับไปเถอะเดี๋ยวกูพามันไปหาหมอเอง แต่กู พร้อม ตอนนี้มึงกับมันเป็นยังไงอ่ะก็น่าจะรู้อยู่นะ แต่ยังไงมึงไม่ต้องห่วงนะ กูจะดูแลมันอย่างดีอ่ะ เจมส์ตบบ่าพร้อมเบาๆและรีบขึ้นรถ ก่อนจะขับออกไปทิ้งให้พร้อมนั้นยืนอยู่ตรงนั้นเพียงลำพัง หลังจากถึงมือหมอผมก็ได้รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นเพียงแค่ไข้หวัด ส่วนอ่อนเพลียนั้นก็มาจากการที่ทำงานหนัก แถมยังพักผ่อนน้อย ก็เลยทำให้ป่วยหนักกว่าปกติ คุณหมอก็เลยให้ยามากิน พร้อมกับแนะนำให้ผมพักผ่อนเยอะๆ แต่ถึงอย่างนั้นผมกลับคิดว่าผมคงทำเรื่องแบบนั้นไม่ได้ กูต้องไปทำงานน่ะ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดและออกจากโรงพยาบาล เซฟ หมอบอกว่าให้มึงพักไง มึงจะไปทำไม ไม่ได้อ่ะ ถ้ากูไม่ทำงาน กูก็ไม่มีเงินอ่ะ ผมในตอนนี้ได้แต่ก้มมองถุงยาในมือ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมป่วยแบบนี้ แต่พอก่อนหน้านี้ผมเคยเป็นมันหลายครั้ง แต่ที่หนักสุดก็คงจะเป็นช่วงที่ผมนั้นกำลังท้องสายฟ้า ตอนนั้นผมทั้งเครียด ทั้งยังต้องทำงานหนัก ร่างกายก็แทบจะไม่ได้พักผ่อน นั่นทำให้ผมล้มป่วยถึงขั้นต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ตอนนั้นผมคิดว่ามันคงไม่มีอะไร แต่มันกลับมีเรื่องให้ผมถึงกับพูดไม่ออก ยามเมื่อคุณหมอเอ่ยประโยคนั้นออกมา รู้ตัวใช่ไหมครับ ว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่ ครับ แล้วรู้ไหมการทำแบบนี้มีผลเสียต่อเด็ก ถ้าคุณมาโรงพยาบาลช้าอีกนิด คุณคงได้เสียเขาไปแล้ว ผมจำความรู้สึกนั้นได้ดีว่าตัวผมนั้นชาไปทั้งตัว ผมไม่เคยกลัวอะไรมาก่อน แต่พอได้ยินประโยคนั้นมันทำให้ผมได้รู้ว่าตัวเองเกือบเสียชีวิตน้อยๆไป ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง ผมไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตนี้ต่อยังไงดี เซฟ เป็นอะไรไปวะ เสียงเรียกของเจนให้ผมนั้นได้สติกลับมา และนั่นทำให้ผมหันไปมองคนด้านข้าง โดยไม่รู้เลยว่าบนใบหน้าของตัวเองนั้นกำลังมีน้ำตาไหลออกมา ร้องไห้ทำไมวะ เจนดูตกใจกับสิ่งที่เห็น รีบใช้มือที่ว่าง หันไปหยิบทิชชู่มาให้ คิดอะไรนิดหน่อยอะ พอเลยมึง เลิกคิดมากได้แล้ว แม้เจนจะบอกแบบนั้น แต่มันก็อดไม่ได้จริงๆ ผมยังมีเรื่องให้คิดอีกหลายเรื่อง ซึ่งถ้าอยากให้ผมหายจากเรื่องนี้ได้ ก็คงจะเป็นวันที่ผมมีเงิน พอจะทำให้ชีวิตของผมและครอบครัวได้อยู่อย่างสบาย ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย พอมาถึงหอ เจมก็ไล่ผมขึ้นไปนอน โดยไม่ลืมกำชับเรื่องยาที่ต้องกิน ผมเองก็ตอบรับไป เพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายนั้นเป็นห่วง ซึ่งพอทุกอย่างเรียบร้อย เจมก็ขอตัวกลับ เนื่องจากว่ายังต้องไปเรียนต่อ อย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงไปทำงานน่ะ ไม่อย่างนั้นน่ะ กูโกรธมึงแน่ รู้แล้ว เจมส์ชนะเบาๆ แล้วเดินออกจากห้องไป พอภายในห้องเหลือเพียงแค่ผมคนเดียว ผมก็เลยหลับตา เพื่อบอกให้ร่างกายได้พักผ่อน และพอฤทธิ์ยาทำให้ผมนั้นหลับไปในเวลาอันสั้น ก่อนจะตื่นขึ้นมาอีกทีก็ภายในห้องนั้นปกคลุมไปด้วยความมืด แต่ในช่วงขยับตัวนั้นผมกลับรู้สึกว่าบนหน้าผากของตัวเองนั้นมีอะไรบางอย่างมาวางพาดเอาไว้ นี่มัน ผมหยิบผ้านั้นขึ้นมา และมองมันอย่างพิจารณา อ้าว เซฟ ตื่นแล้วเหรอ ผมหันไปตามเสียงพูดนั้น ซึ่งให้ผมได้เห็นพร้อมกำลังเดินออกมาจากห้องน้ำ และในมือของมันนั้นคือกระมังใบเล็ก ก่อนที่มันจะเอามาวางไว้ข้างเตียง ไข้มึงสูงอ่ะ กูก็เลยเช็ดตัวให้ ผมยังคงไม่ตอบอะไร นอกจากมองคนตรงหน้าอย่างไม่เข้าใจ ส่งผ้ามาสิ มึงมาดูแลกูทำไมอ่ะ ในเมื่อกู บอกแล้วไง ว่ากูจะไม่ยอมแพ้ และจะทำให้มึงหันกลับมารักกูอีกครั้งอ่ะ คุยกันให้เรื่องนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ น้องเซฟของเราก็ป่วยจนได้ แต่แล้วก็มีว่าที่คุณหมอมาดูแลไข้ให้นะครับ แบบเนี้ยหายไวๆอย่างแน่นอน เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย